สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Stichting Mijn Nederlands นะคะมูลนิธิภาษาดัตช์ของฉันนะคะดิฉันกฤษณารอดนิดนะคะ วันนี้ดิฉันขึ้นหัวข้อว่า 4 ประโยคนะคะ4หัวข้อประโยคในการสร้างประโยคภาษาดัตช์นะคะแต่วันนี้ดิฉันจะมีตัวอย่างแค่2ข้อนะคะแต่ว่าหัวข้อของประโยควันนี้ก็คือ Het Nederlands heeft vier soorten zinnen ก็คือภาษาดัตช์มีสี่ชนิดนะคะถ้าเราแบ่งออกเป็นหัวข้อใหญ่ๆ ก็จะมี 4 ประโยคนะคะประโยคแรกนะคะจริงๆ 4 ประโยคหัวข้อใหญ่ แต่ว่าจะมีหัวข้อย่อยอีกเยอะเลยนะคะแต่วันนี้จะมายกตัวอย่าง 2 หัวข้อที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงนะคะแต่ก่อนอื่นดิฉันจะมาบอกว่า 4 ประโยคในภาษาดัตช์ที่เราหมายถึงมีอะไรบ้างนะคะ1นะคะ Mededelende zin Mededelende zin คืออะไรคะก็คือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าทั่วไปนะคะ เราทุกคนรู้ แล้วก็ประโยคบอกเล่านี้ก็จะมีข้อย่อยออกมาก็คือ จะมีเป็น gewone zinnen zinnen met inversie นะคะ แต่วันนี้ดิฉันจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะเราพูดบ่อยแล้วนะคะสองนะคะสองก็จะเป็น vragende zin vragende zin คืออะไรคะ ก็คือประโยคคำถาม ประโยคคำถามนี่เราก็มีสองข้อย่อยเหมือนกันนะคะ เราก็จะมี gesloten vragen open vragen นะคะ ก็คือเราจะมีสองหัวข้อย่อยก็คือจะเป็นคำถามที่เริ่มจากคำกริยา และจะเป็นคำถามที่เริ่มกับ vraagwoorden นะคะ vraagwoorden ก็คือคำศัพท์ที่เป็นคำถามนะคะ เช่นอะไร ยังไงที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ เรารู้กันแต่วันนี้ดิฉันไม่พูดถึงนะคะ ข้อ 3 นะคะ Bevelende zin Bevelende zin คืออะไรคะ Bevelende zin ก็คือเป็นประโยคคำสั่งนะคะ เป็นประโยคคำสั่งนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าประโยคคำสั่งที่เขาใส่เครื่องหมายSJD ข้างหลังนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ แต่ฉันก็อ่านหัวข้อ4ประโยคก่อนนะคะ แล้วก็ 4 นะคะ Uitroepende zin Uitroepende zin ก็คือเป็นไม่ใช่ประโยคคำถาม ไม่ใช่ประโยคคำสั่งนะคะ แต่เป็นประโยคทั่วไปที่แบบว่าเวลาพูดแล้วเขาก็จะใส่เครื่องหมาย SJD ข้างหลังนะคะ เพราะว่าวันนี้ดิฉันพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพชัดดิฉันเอาตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ 4 หัวข้อดิฉันพูดไปแล้วนะคะ1นะคะ Mededelende zin 2 vragende zin 3 bevelende zin แล้วก็4 Uitroepende zin นะคะสี่หัวข้อนี้มีหัวข้อย่อยเล็ก ๆ น้อยๆเยอะมาก แต่วันนี้ดิฉันจะไม่พูดถึง วันนี้ที่เอาประโยคมาตัวอย่าง เพราะว่าประโยค bevelende zin ดิฉันไม่ค่อยได้พูดถึง แล้วก็ uitroepende zin ก็ไม่ค่อยได้พูดถึง วันนี้ดิฉันจะเริ่มจากตัวอย่าง bevelende zin ว่าที่เขาเรียกว่า bevelende zin คือประโยคคำสั่งมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะดิฉันเริ่มเลย ไม่ชักช้านะคะ เพราะว่าเวลาเดินเร็วมากนะคะ Ga zitten นะคะ ประโยคแรกนะคะ Ga zitten นะคะแล้วเขาก็ใส่เครื่องหมายตกใจนะคะ บ้านเราก็เครื่องหมายตกใจก็คืออัศเจรีนะคะ Ga zitten ก็คือนั่งลงนะคะสองนะคะ Doorlopen นะคะ doorlopen ก็คือเดินต่อไป doorlopen นะคะแล้วก็ Ga staan นะคะ Ga staan ก็คือยืนขึ้นนะคะ staan นะคะ ก็คือกรุณายืนขึ้นด้วยนะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ Bevelende zin 5 ประโยค แล้วก็ uitroepende zin เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูก็คือ 5 ประโยค รวมเป็น 10 ประโยคนะคะสามแล้วนะคะ เมื่อกี้ 3 Ga staan ก็คือยืนขึ้นนะคะ 4 นะคะ Ga je klas uit ก็คือออกจากห้องเรียนนะคะ 5 นะคะ Doe je mond open. Doe je mond open ประโยคนี้เราจะได้ยินตอนไหนคะ ตอนที่เราไปหาหมอฟันนะคะคำนี้เราจะได้ยินบ่อยๆ Doe je mond open ก็คือ กรุณาอ้าปากนะครับ กรุณาอ้าปากด้วยนะคะ ก็คือ 5 ประโยคนะคะ จริงๆจริงๆนะคะคำว่า bevelende bevelende ดิฉันว่ามันเป็นประโยคที่ได้ยินบ่อยมากนะคะ เป็นประโยคสั้นๆนะคะเป็นประโยคสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากนะเป็นประโยคสั้นๆ แล้วเขาใส่เครื่องหมายตกใจไว้ข้างหลังนะคะ แต่ว่า bevelende zin นี้ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือประโยคคำสั่งนั่นเองนะคะ ก็คือ 5 ประโยคนะคะดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะ ทั้งภาษาดัตช์แล้วก็ภาษาไทยนะคะ หัวข้อที่ 2 ที่ฉันเอาตัวอย่างมานะคะ วันนี้ 5 ประโยคของ uitroepende zin นะคะ ก็คือ ประโยคที่มีเครื่องหมายอัศเจรีข้างหลังนะคะ เราก็จะมีอะไรบ้างคะ ก็มีคำว่า Ik versta dit niet ก็คือฉันไม่เข้าใจอะสิ่งนี้นะคะ ฉันไม่เข้าใจ Ik versta dit niet นะคะ ฉันไม่เข้าใจ แล้วก็ Oh, ik zag je niet binnenkomen ก็คือถ้าภาษาไทยก็คือ ฉันไม่ได้เห็นคุณเข้ามานะ ก็คือ zag ก็มาจากคำว่า zien zag ก็คือ verleden tijd นะคะ Tegenwoordige tijd ก็คือ zien verleden tijd ก็คือ zag ถ้ามากกว่าหนึ่งก็ zagen นะคะ เรารู้กันนะคะ เคยเรียนภาษาดัตช์ดิฉันคิดว่าคำกริยานี้ไม่ยากนะคะ แต่ก็ต้องฝึกนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะจำได้นะคะ แบบว่าต้องใช้เวลาฝึกพอสมควรนะคะ สามเลยนะคะ ข้อ3 Ik heb zojuist de loterij gewonnen. Ik heb zojuist de loterij gewonnen ก็คือฉันเพิ่งถูกลอตเตอรี่มานะคะ รู้สึกว่าประโยคนี้ดีใครๆก็อยากจะพูดนะคะ ยิ่งที่นี่นะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เยอะมากนะคะ วัดดวงนะคะ วัดดวงนะคะ เรื่อง loterij นะคะ de loterij gewonnen นะคะ สี่นะคะ Ik weet niet wat hier is gebeurd. Ik weet niet wat hier is gebeurd นะคะก็คือฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะคะ ก็คือก็จะมีเครื่องหมายอัศเจรีข้างหลังนะคะ ประโยคสุดท้ายประโยคที่ 5 นะคะก็คือ Oh, jij bent er นะคะ jij bent er ก็คือภาษาไทยก็คือคุณอยู่ที่นั่นแล้วอะไร jij bent er เวลาเราพูดว่า jij bent er นะคะ ถ้าสมมติว่าคำกริยาอยู่หลังคำว่า je หรือว่า jij คำกริยานั้นต้องใส่ te ด้วยนะคะ ประโยคนี้ดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะ โอเคนะคะ10ประโยคไม่ยากเลยนะคะ ดิฉันคิดว่าภาษาดัตช์ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ฝึกและเราแบบไม่ได้สนใจและเราไม่ได้พยายามที่จะฝึกก็ยากอยู่นะคะ เพราะว่าบางทีการที่ดิฉันมีวินัยขนาดนี้มีแบบเขียนทุกวันนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือก็เกือบทุกวันนะคะ ต้องบอกว่าอ่านหนังสือตอนนี้ 4-5 วันต่ออาทิตย์ก็คืออ่านหนังสือเยอะพอสมควรนะคะ ดิฉันคิดว่าเวลาเราจะแบ่งปันความรู้ให้คนอื่น เราต้องรู้ดีนะคะ ถ้าเราไม่รู้ดีเราไม่สามารถที่จะแบ่งปันคนอื่นได้นะคะ ปีหน้านะคะดิฉันคิดว่าตารางเรียนของดิฉันจะกระชับขึ้นนะคะ อาจจะเหลือวันเดียว แต่ว่าเรียน 3 ชั่วโมงรวดนะคะ ตอนนี้ก็พยายามจัดตารางการเรียนใหม่และฉันคิดว่า ก็จะเปลี่ยนเวลาเป็นตอนบ่ายนะคะ หลายๆคนบอกว่าพี่นาหนูทำงานตอนเช้า ถ้าตอนบ่ายหนูอาจจะได้ดินด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ว่า อะไรก็พยายามซาวเสียงว่าใครที่อยากเรียนจริงๆนะคะ ที่เข้ากลุ่ม ก็อยากดิฉันอยากจะบอกว่าเวลาเข้ากลุ่มมันไม่ได้มีความรู้จากดิฉันคนเดียวนะ บางทีคนที่ ไปสอบมาแล้วนะคะ ไปสอบมาแล้วแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ในกลุ่มนะคะ แล้วก็มีอะไรที่แบบว่าสำหรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามา เหมือนกับว่าหลายๆคนมาแชร์ประสบการณ์ในกลุ่มฉัน คิดว่าการเข้ากลุ่มนี้มันดีมากๆนะคะ แล้วเราก็สามารถรู้ เราไม่สามารถรู้ทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าถ้าเราเจอสิ่งที่แบบว่า ดีแล้วก็คิดเออมันสามารถช่วยลัดเวลาให้เราให้สั้นลงจากที่เราต้องเรียน 3 เดือน เราเรียนเดือนเดียวแล้วเราโอเค เราไม่ต้องไปลงผิดลงถูกนะคะดิฉันคิดว่าการเข้ากลุ่มนี้จะช่วยนักเรียนใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้สอบเยอะมากๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สั้นๆไม่ยาวมาก เพราะว่า พยายามที่จะทำคลิปให้สั้นแล้วก็มีประโยชน์นะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ต้อง ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ